มีแต่รอยเราอุดรู รูเยอะแยะเลย แปลงนี้ก็ ถ้าดูไปแล้วสวยกว่าเมื่อปีที่แล้วประมาณ 2 กิก เฉพาะแปลงนี้นะ เพราะแปลงนี้ ทางนู้นก็ น่าจะได้ 85% ปีนี้ ปีดีกว่าปีที่แล้ว ดีกว่าปีที่แล้วประมาณ 3 กิก ตรงนี้ก็หัก เมื่อวานก็ได้ปลาซิวไปหมก พอได้อิ่ม ไอ้ตัวนี้คืออุปกรณ์การทำงานของชาวนา นาผมยาว ไอ้ตัวนี้ด้ามไม้ดู่ เราก็ใส่เล่นๆไป แค่นี้ได้พอหมก เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆมาสังเกตการดูแยง <laughs> ใส่แยงเนี่ย ใส่แบบกระจอกกระจอก ใส่ทางนู้นอันหนึ่ง นู่นๆ ฝั่งทิศตะวันออกนู่นนู่นๆ ตัวนั้น แล้วก็ใส่ตรอก ใส่มุมนั้น ไม่รู้ว่าถูกหรือเปล่า แต่เราพามาดูไอ้ตัวนี้มุมทางทิศตะวันตก นี่นะ ตรงนี้นาของคนอื่นเขา ตรงนี้นาเราไปนี่ นี่ พอจะได้หนึ่งหมกไหม ดูมันมีฟอง น่าจะไม่ถูก ไม่ถูกก็ไม่เป็นไร ให้แต่ได้ใส่ เราต้องลง การลงก็ต้องมีความระมัดระวัง เดี๋ยวมันจะลื่นตก โทรศัพท์ตก แล้วใครมาช่วยฉันล่ะ ไม่มี นู โอ้ย ขาดสายเลย สายหลุดเลย แยงเก่าแล้ว ทำยังไงล่ะทีนี้ ถูกหอยเชอรี่ สองสามตัว เขาเรียกว่าปล่อยเลย ปล่อยมือ แล้วก็ดึงข้างหนึ่ง นี่ <laughs> ได้ปลาขาวนิดหน่อย กับหอยเชอรี่ ปลามันยังสดอยู่นี่ ปลายังสดอยู่ เอ้า ยังไงล่ะ ได้แค่นี้ก็เดี๋ยวจะไปดูไซดูอะไรผสมกันอีก แล้วมันก็หลุดแล้วด้วย หลุดเชือกตัวนี้ ชาวนาต้องดิ้นรนต่อไป ชาวนาต้องสต็อปการรายงานดูแยงดูนาก่อน เพราะมือสองข้างจับปลาสองมือ นี่ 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 มือนี้จับ มือนี้จับโทรศัพท์ ขอบคุณสำหรับเพื่อนๆ ที่เข้ามาดูคลิปนี้ ดูแยงจ้า